อยากมีเสน่ห์มัดใจคนรักให้อยู่หมัด เอาอกเอาใจไม่นอกใจไปมีชู้ ให้สวดพระคาถาบทนี้นะครับ พระคาถามหาเสน่ห์มัดใจแฟน เพียงว่าสั้นๆหนึ่งจบก่อนนอน จะทำให้คนที่เรารักเราคิดถึงหันมารักเราคิดถึงเราทั้งวันทั้งคืน หนีไปไหนไม่ได้เหมือนโดนผูกมัด พร้อมวิธียกหูเรียนและวิธีใช้ สวัสดีครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมมีคาถามหาเสน่ห์ดีๆมาฝากครับ เป็นคาถาเสน่ห์ใช้สำหรับมัดใจแฟนหรือคนที่เรารักให้เขาเอาอกเอาใจ ไม่นอกใจเราไปมีชู้ ท่องแล้วจะทำให้แฟนหันมารักเราคิดถึงเราทั้งวันทั้งคืน หนีไปไหนไม่ได้เหมือนโดนผูกมัดครับ ท่านว่าหากเรามีความเชื่อมั่นศรัทธามากพอ ก่อนนอนให้ตั้งสมาธิให้ดีๆแล้วกำหนดจิตตั้งใจสวดพระคาถามหาเสน่ห์มัดใจบทนี้หนึ่งจบ รับรองเห็นผลเร็วทันตาอย่างแน่นอน 100% ครับ คาถามหาเสน่ห์มัดใจว่าดังนี้ครับ พุทธังรัตนังธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง พระพุทโธร่วมจิต พระธัมโมร่วมใจ พระสังโฆหลงไหลร่วมใจพระพุทโธ นะภูโมมัตพุทลัตทารึง ยะกึงคะเร นะโมพุทธายะ โอม สวาหะ คาถานี้ใครจะนำไปใช้ให้เขียนใส่สมุดและวางใส่พาน พร้อมด้วยธูป5เทียน5ดอกดาวเรือง1พวง หรือดอกไม้1กำ เงินบูชาครู12 บาท ให้ทำในวันจันทร์อธิษฐานบอกพระพุทธรูปที่บูชาและครูบาอาจารย์เจ้าของวิชา ลูกขออนุญาตท่องจำและนำพระคาถาบทนี้ไปใช้ ขอให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นก็จุดธูป9ดอก เทียน2เล่ม อันนี้ไม่เกี่ยวกับของในพานนะครับ ท่องนะโม3จบ อาราธนาศีล5 เพราะศีล5นี้สำคัญมากนะครับแล้วยกพานครูที่ใส่สมุดและธูปเทียนดอกไม้เงิน12 บาทขึ้นอธิษฐานบอก ข้าพเจ้า นายหรือนาง ขอบอกกล่าวพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ ตลอดจนครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาแต่ก่อนเก่าปัจจุบัน ลูกจะขอศึกษาท่องจำและใช้พระคาถาบทนี้ ขอให้ท่องได้ง่าย จำได้แม่น ใช้ได้ขลังดังครูบาอาจารย์ท่านมาช่วยเสกเป่าขอครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาจงลงมาช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ลูกด้วยเถิน สาธุ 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 จากนั้นก็สามารถท่องจำให้ขึ้นใจ และนำพระคาถาไปใช้ได้ตลอดเวลาตามความเหมาะสมและความต้องการของตัวเราเองได้เลยครับ ส่วนเงินบูชาครู 12 บาทให้เอาไปซื้อของใส่บาตรทำบุญ และธูป5ดอก เทียน5เล่ม ก็เก็บเอาไว้จุดไหว้พระตามปกติ ส่วนดอกไม้เมื่อแห้งแล้วให้เก็บทิ้ง ก่อนเก็บทิ้งให้พิจารณาก่อนว่า ดอกไม้นี้ตอนเราถวายพระยกครูเรียนพระคาถามันก็สวยดี แต่มาวันนี้มันแห้งเหี่ยว มันคือสัจธรรมของโลก จึงอย่าประมาทในการเกิดแก่เจ็บตาย ของดีอยู่กับคนดี ให้เน้นสร้างความดีให้มากครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวพระคาถาในวันนี้ หากกระผมพูดผิดพลาดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านผู้ฟังท่านไหนชื่นชอบ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในช่องนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ